ตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจภูธร
มีคนถึงกว่า 2,000 คน โดยได้เปิดกิจกรรมในวันนี้ ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและยั่งยืนต่อไป อยากให้ 31 สิงหาคมนะครับก็เปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร
แล้วก็ท่าน วุฒิศักดิ์ สิงหเดโชท่านนายอำเภอบางละมุงผมมีสี่คุ้มนะครับ3-4คุ้มแล้วนะครับพบปะขอข้อมูลข่าวสารนะครับเหมือนที่ประชาสัมพันธ์นะครับบางครั้งเราไปเดินเห็นรอยยิ้มมันจะสดชื่นมากกว่านี้แต่ด้วยสภาพบ้านเมืองเรามีปัญหา
เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนาวุฒิ จงจิระ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา นายรณกิจ เอกสิงห์ รองนายกเมืองพัทยา นายสมพล จิตติเรืองเกียรติ สาธารณสุขอำเภอบางละมุง นายจิรวัฒน์ ปลุกใจ ประธานชุมชนชุมสาย และตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการ ณ ที่ทำการชุมชนชุมสาย พันตำรวจเอกธนาวุฒิ จงจิระ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา กล่าวว่าการทำ MOU โครงการชุมชนยั่งยืนนั้น ด้วยปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารและการพัฒนาประเทศ ทั้งในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน ปัญหาทางด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทางตำรวจภูธรภาค 2 จึงได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาดำเนินงานโครงการดังกล่าว โดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจ และรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด ทำให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไข และบำบัดการติดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และการสร้างรูปแบบการดำเนินงานชุมชนเข้มแข็ง ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ทางสภ.เมืองพัทยาได้พิจารณาคัดเลือกชุมชนชุมสายเข้าร่วมโครงการในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนแบบยั่งยืน ครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ เนื่องด้วยชุมชนชุมสายเป็นชุมชนที่ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดที่จะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อประชาชนในชุมชน และมีความพร้อมที่จะร่วมมือกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เข้าไปสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยเฉพาะในเรื่องของการตรวจหาผู้เสพในชุมชน เข้าเอ็กซเรย์พื้นที่แบบ 100% ให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการบำบัดตามหลัก CBTX หรือ Community Based Treatment and Rehabilitation คือการบำบัดฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน และค้นหาปัญหา การแก้ไขปัญหา ติดตาม ช่วยเหลือ เยี่ยมบ้าน สร้างกฎชุมชน ฟื้นฟูสังคม ดำรงความเข้มแข็ง เฝ้าระวังและติดตามประเมินผล ตลอดระยะเวลา 3 เดือน